กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณหมอตาเรานะคะเนาะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาสอบถามคุณหมอนะคะว่าในบรรดาทั้งหมด4ต้อนะคะ
ค่ะ
จะมีต้อหิน
ค่ะ
ต้อกระจก ต้อเนื้อ แล้วก็ต้อลม ทั้ง4ต้อนี้ต้อไหนที่อันตรายที่สุดคะคุณหมอคะ
อ๋อต้อที่อันตรายที่สุด number one แล้วก็มงลงที่สุดก็ต้องเป็นต้อหินอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้อหินเนี่ยเป็นภาวะที่สูญเสียการมองเห็นแบบสูญเสียถาวร เขาเรียกอย่างหนึ่งว่า irreversible blindness ก็คือว่าถ้าเป็นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะให้มันกลับไปมองเห็นชัดอีกทีนึงเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วต้อหินคือภาวะที่มีการสูญเสียของขั้วประสาทตา เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ระดับก็คือระดับที่เป็นน้อยๆระดับที่เป็นกลางๆแล้วก็ระดับที่เป็นมากๆแล้วหรือระดับสุดท้ายนะคะฉะนั้นต้อหินจึงมีความสำคัญมากๆว่าหากเราพบในระยะแรกๆเราสามารถที่จะทำให้การมองเห็นของคนไข้เนี่ยยังดีอยู่ได้ไปอีกนานๆค่ะ
แล้ววิธีตรวจรักษาเบื้องต้นทำยังไงบ้างคะคุณหมอคะมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะการรักษาของต้อหินในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายมากเลยนะคะในระยะแรกๆเนี่ยเราจะให้ยาก่อนเพื่อลดความดันลูกตาเมื่อให้ยาไปแล้วเนี่ยความดันยังสูงอยู่ก็อาจจะมี option เพิ่มอย่างเช่นการเลเซอร์เมื่อเลเซอร์ร่วมกับยาแล้วยังไม่ได้ผลขั้นตอนสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเพื่อควบคุมความดันลูกตาสำหรับการผ่าตัดเพื่อควบคุมความดันลูกตาก็จะมีหลายเทคนิคมากทั้งการผ่าตัดแบบมาตรฐานทั้งผ่าตัดแบบใส่ท่อซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ค่ะก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นอยู่ได้อีกนานๆค่ะ
แล้ววิธีป้องกันล่ะคะไม่ให้เกิดต้อหินเนี่ยเราป้องกันยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วต้อหินเนี่ยโดยส่วนมาก 90% เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุแต่ว่า 10% ที่สามารถป้องกันได้ก็อย่างเช่นเรื่องของป้องกันไม่ให้ดวงตาถูกอุบัติเหตุหรือกรณีที่มีการใช้ยาก็ควรใช้โดยความควบคุมของจักษุแพทย์เพราะว่ายาบางอย่างก็ทำให้เกิดต้อหินได้อย่างเช่นพวกสเตียรอยด์พวกนี้ก็ทำให้ความดันลูกตาสูงได้ในกลุ่มนี้ก็จะสามารถควบคุมโรคได้ส่วนอีก 90% ที่เหลือที่อาจจะเป็นกรรมพันธุ์อาจจะเป็นในหลายๆปัจจัยวิธีป้องกันดีที่สุดก็คือการตรวจสุขภาพตาทุกปีปีละ1ครั้งค่ะ
โอเค วันนี้เราพูดคุยกับคุณหมอเสร็จเรียบร้อยนะคะว่าโรคที่น่ากลัวที่สุดคือโรคต้อหินทำให้สูญเสียการมองเห็นแบบถาวรนะคะแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ